เรื่องผี เรื่องเล่าปอบบ้านดงลึกลับ ตอนที่2เสียงเคี้ยวกระดูก หลังจากเหตุการณ์คืนก่อน เต้กับมิ้นไม่กล้าพูดเรื่องที่ได้ยินกับใคร กลัวว่าจะโดนหาว่าประสาท พวกเขาทำได้แค่เงียบ แต่ก็เริ่มมองคนรอบข้างในหมู่บ้านอย่างหวาดระแวงมากขึ้น ในเวลาเดียวกัน หมอคำผา หมอพื้นบ้านผู้เฒ่าที่เคยเป็นหมอผีมาก่อน ได้มาเป็นผู้นำการสวดส่งดวงวิญญาณของยายจันทร์เขารู้สึกถึงแรงบางอย่างตอนทำพิธี มันไม่ใช่ผีธรรมดา แต่เป็นผีที่มีเจ้าของ อันนี่มันปอบจริง แต่มันเป็นปอบเลี้ยง ปอบที่มีคนเรียก มีคนควบคุม หมอคำผาเอ่ยเบาๆกับแม่ใหญ่แสง ข่าวลือเริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน บางคนเล่าว่ามีเห็นเงาคลานสี่ขาบนหลังคา บางคนบอกว่าได้กลิ่นคาวเลือดทุกคืน เด็กบางคนเริ่มฝันร้าย ฝันว่ามีคนแคะตับพวกเขาในความมืด คืนถัดมา ลุงนิน ชาวบ้านที่อยู่ติดกับบ้านยายจันทร์หายตัวไปหลังจากไปหาของในป่า เช้ามาพบเขานอนอยู่ริมทุ่ง ดวงตาจ้องขึ้นฟ้า ร่างกายแข็งทื่อ ไม่มีบาดแผล แต่ในอกของเขาถูกคว้านออกอย่างประณีต ไม่มีตับ ไม่มีหัวใจ และไม่มีเลือดแม้แต่หยดเดียว ทุกคนเริ่มตื่นกลัวจริงจัง ผู้นำหมู่บ้านถึงกับประกาศว่า หลังตะวันตกดิน ห้ามใครออกจากบ้านเด็ดขาด แต่ตอนกลางวัน คนในหมู่บ้านก็ยังต้องอยู่ด้วยกัน ยังต้องพบปะ ยังต้องยิ้มให้กัน เต้กับมิ้นมองไปรอบๆหมู่บ้าน ใครกันแน่ ที่เป็นเจ้าของปอบ หรือมันอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเดียว